ไปเที่ยวเวียดนามเที่ยวช่วงไหนดีรวมเมืองน่าเที่ยว เวียดนามนะคะเป็นอีกหนึ่งประเทศยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยค่ะ เพราะว่าเดินทางง่ายใช้เวลาไม่นานและค่าครองชีพไม่แพง อีกทั้งนะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่งด้วย การเดินทางไปยังเวียดนามนะคะ ก็สามารถบินตรงจากกรุงเทพได้เลย เมื่อมาถึงเวียดนามนะคะ ก็สามารถพำนักได้ไม่เกิน 30 วันโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าค่ะสำหรับสกุลเงินนะคะ เวียดนามเนี่ยจะใช้เป็นดองเวียดนามค่ะ โดยอัตราค่าเงิน 1 บาทไทยนะคะ จะประมาณ 740 ดองเวียดนามค่ะ เวลาที่เวียดนามนะคะ จะเท่ากับประเทศไทยค่ะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวเจ็ตแลกสำหรับเวียดนามนะคะ จะแบ่งเป็น 3 ตอนด้วยกันค่ะ คือเวียดนามเหนือเวียดนามกลางและเวียดนามใต้ โดยสภาพอากาศของแต่ละตอนนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ เริ่มจากเวียดนามเหนือนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ฤดูค่ะ ได้แก่ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว ส่วนเวียดนามกลางและใต้นะคะ จะมี 2 ฤดูค่ะ ได้แก่ฤดูฝนและฤดูแล้ง ดังนั้นเวียดนามนะคะ จึงเป็นประเทศที่น่าเที่ยวตลอดทั้งปีค่ะ แต่ว่าต้องเช็คสภาพอากาศก่อนมาด้วยนะ เมืองน่าเที่ยวของเวียดนามนะคะ เวียดนามเหนือเนี่ยก็จะเป็นกรุงฮานอย ซาปา เวียดนามกลางนะคะ จะเป็นดานังฮอยอัน เวียดนามใต้นะคะ ก็จะเป็นนครโฮจิมินห์ ดาลัดและเกาะฟูกัวค่ะ เที่ยวเวียดนามนะคะ บอกเลยว่างบไม่เกิน 20,000 ก็สามารถเที่ยวได้แล้ว ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ